ไบร์ทบอกมองไม่ถูก
ไบร์ท
ก็จะถ่ายไม่ทันหลัง
น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ
แหมเรียนแบบน้องคนนั้นถึงชอบพี่
ไบร์ทไปหาเสื้อใหม่ๆมาดิบ่อยๆนะชอบอ่ะเสื้อตัวนี้น่ารัก
รุ่นใหม่ไง
เสื้อตัวเมื่อวานอ่ะ
ไม่ต้องใส่กับเสื้อเล็ก
เสื้อตัวเมื่อวานอ่ะพักๆว่างก็ได้นะ
แต่เมื่อวานเสื้อไว้มันน่าจะร้อน
ด้านหลัง
พี่ขอเสื้อตัวเมื่อวาน
ขอเสื้อตัวเมื่อวาน
ๆอ่ะ
ขอคืน
พักๆบ้างตัวเมื่อวาน
ขอเก็บไว้
เสื้อตัวเมื่อวานเป็นไง
เอาใส่บ่อยแล้วเหรอ
บอย
ไม่ได้หรอก
ยิ่งไปคอนอ่ะอย่าใส่มันจะดูไอ้นี่ไปนิดนึง
เจ้าของไม่ให้
ใส่เสื้อยืดที่จริงเมื่อคืนน่ะเท่ไปเลย
เสื้อไปคอนเวลาเล่นคอนอ่ะไบร์ทใส่เสื้อยืดก็เท่แล้วน่ารักแล้ววัยรุ่นแล้ว
อืม
เออ
ยังไม่ซักไงหมดแล้ว
จริงอ่ะ
สั่งซักสิ
ไบร์ทต้องใส่เสื้อที่มันเป็นเสื้อไม่ใช่ลายอ่ะ
ที่เหลืออยู่ก็โคตรลึกเลยอ่ะ
ไบร์ทไบร์ทไบร์ทต้องใส่เสื้อไม่ใช่ลายอ่ะ
โอ้
สีพื้นอ่ะมาแล้วมาแล้ว
ไปชอบเสื้อคอวีหรือเสื้อคอกลม
เอาวี
วี
คอวี อยากได้สีอะไรไหมตอนนี้อยากได้สีอะไรคิดไม่ออก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ